เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เออผมผมล่อคุณได้ไหมอะครับ
อะอะไรนะ
เออเออ
อีกรอบ <laughs> อีกรอบไม่ค่อยได้ยินเลย
คือ
อ่าแล้วพรุ่งนี้ไปธนาคาร
ขอบคุณ
อะไรวะ
ลุงละ
ลุงพูดอย่างเงี้ย
ไว้ตอนมันน่ารัก
วันสิ้นเดือนแล้ว
ตอนมันน่ารักเสมอ
เออใช่พรุ่งนี้ตีเป็นวันหยุดเลยไหมครับลุงเป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นยี่หกยี่สิบเจ็ดแล้วครับเอ้ยยี่สิบหกแล้ว
ลาก่อน
ตอนมันเลียวน้องมันเลียวน้องมันเลียวจริง
อันนี้มีแค่ยี่สิบเก้าเอง
น้องมันเลียว น้องมันเลียว
ใช่
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงในเกมนะผมไม่ได้พูดถึงในเกมนะพูดถึงชีวิตจริงนะน้องมันเลียว
แล้วเมื่อไหร่มาตินจะส่ง
ผมรู้อะไรหลายๆเรื่องมาแล้วน้องแม่งโคตรเลียว
ไม่มี
น้องมันเลียวจริง
ไม่มีเด็ก
ไม่มี ไม่มี ผมรู้สึกได้ว่าน้องมันเลียวรู้สึก เอาผมจะพูดตรงนี้นะผมจะพูดตรงนี้แล้วก็จำไปเป็นครั้งสุดท้ายนะ ตอนผม ตอนผม ตอนเรามีชื่อในระดับหนึ่งนึกภาพปะตอนเรามีชื่อระดับหนึ่งมีแต่คนคอยเข้าหาเรา แต่เมื่อในเวลาที่เราลำบากหรือเวลาที่เราตกต่ำ มันจะมีใครมาเข้าหาเรานึกภาพปะ
หมสวยจริงหมสวยจริงหมงฉลับ
เอาลองคิดกันแค่นี้ดีกว่า อย่าให้พูดกันแค่นี้นะครับ เนี่ยแหละผม ถึงบอกน้องมันเลียว เตะร้านเกมกันสิ้นเดือนแล้ว
นะครับลุง ได้หมดเลย ไปเด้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 
ปะ เกมอะไรเกมอะไร
มีมีเกมฟรีไหมพี่ตี
เดี๋ยว
ก็งงกับลุงอยู่ครับลุงก็บอกว่าได้ถ้าเป็นถ้าเป็นหลานอะลุงให้ได้
กูตอนไหนวะตอน
ต้องออกออกแก๊งนะ
กูบอกมึงตอนไหนเนี่ย
ครับ
ใช่เหรอจริงจังปะเนี่ยใช่ปะ
ผมผมคือคือผมผมไปไปบอกลุงครับวันนี้ผม ขอโทษนะ คือผมอะไปบอกลุงครับ
ทำไมหน้ามึงเป็นอย่างนั้นเลยตอน
สารภาพกับลุงว่าว่าผม ขออนุญาตคุยกับเนี่ยครับคุณอะ ใช่ครับ
ไข่หวานกับไข่เค็ม
ลุงแล้วทีเนี้ยคนในแก๊งอะ เขาก็ไม่มีเขาก็ บอกผมว่าไม่มีไม่มี JAK คนไหนคุยกับผู้หญิงเลย ใช่ครับผมอะไม่รู้ครับ ผมไม่น่าไม่น่าพูดครับ ผมตบปากตัวเองครับ โอ้
ใช่ใช่ใช่กด เจ เค ห้ามคุยกับสาว
ครับครับผมก็จะไปทำแก๊งที่นู่นครับแต่ว่าผมเป็นประชาชน
ที่นี่
ผม ใช่ครับแต่ผมอะ
อ๋อ
พูดกับลุงแบบไม่ค่อยเข้าใจอะครับ เขาคิดว่าแบบออกแก๊งเพราะเรื่องหญิงครับ เขาคิดอย่างนั้นผมก็อธิบายให้ลุงฟังครับ
กูอย่างชอบมึงจริงๆว่ะต๊อด
เขาก็อนุญาตให้
ผมชอบ react มันมากเลยอะ
ให้ออกครับ ก็เลยมาออก
มันไม่ใช่ react นะมันคือมันจริงๆอะไอ้เหี้ย
ทำแก๊ง
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เออผมผมล่อคุณได้ไหมอะครับ
อะอะไรนะ อีกรอบ
เออเออ
<laughs> อีกรอบไม่ค่อยได้ยินเลย
คือ ที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับคือผมจริงจังครับแล้วก็อยากลองดูคุยกับคุณสักตั้งครับ คุยแบบผมไม่คุยกับใครเลยสัญญาผู้หญิงในไฟเอ็มไม่เอาแล้วครับ น่าจะเจอคนดีแล้วครับ
หมายถึง
มึงไปพูดโกหกไข่หวานแบบนั้นถ้าลุงรู้มึงโดนของจริงนะ
คนดี ที่ว่าคือใครเหรอ
เอาเหรอ โกหกอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลิกก็ได้ครับ
แชท แชทมึงก็ปั่นชิบหายอะไอ้เหี้ย
บอกเลิกก็ได้ โอ้โอ้ล่ม เออล่มครับล่มโอ้เอาเฮียเอ้ยเสียทรง
กาแฟกาแฟ กูไม่มีนะ
แชทแม่งโคตรปั่นไอ้เหี้ย
ต่ออะไรตอส
ชิบหายละ
เดี๋ยวอุ้มมาก่อน
สองศูนย์หกครับ
ตกหลุมรักกันเนาะ ไอ้เหี้ยแข้งขาไม่ค่อยมีแรงเลย
ใช้คำดีจัดผมไม่รู้ว่ามันต้องพูดยังไงอ่ะ
ไม่ลุกด้วย
โอ้
ไม่กด enter เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวให้มันไอ้นี่กันเดี๋ยวให้มันกินกาแฟ
เนี่ยเนี่ยตอสเป่าอะไรตอส
มีอยู่สองร้อยครับครับโทษครับสองศูนย์หกครับ
เป่าเป่าอะไร เหี้ยชวนกูมาเล่นแท้ๆ
ครับพี่
ขาอ่อนอีก
กินเลยน้องกินเลยกินกาแฟเลย
ครับทานแล้วครับคน
พี่ไข่ครับพี่ไข่
อีเหี้ยอุ้ย
พี่ไข่ครับ
ว่าไงครับ
ถ้าถอด skin แล้วจะได้บัตร skin คืนไหมครับ
อี
รีเบิร์ทีวีห้า
สีอะไร
สีทองครับ
เป็นครอบครัวเดียวกับลุง
สีทองเหรอสีทองต้องรออัน skin อันใหม่มาก่อนอะ เราถึงจะใส่ทับแล้วมันจะไม่เหมือน
อ๋อ น้อง
เราบอก
จะใส่ skin เหรอครับน้องชาย
ผมจะถอดครับผมจะเอาไปตีสวิตช์เบสครับ
อ๋อเห็น
มันมันตีได้เลยแล้วนี่
เขามีบอกอยู่กระลาดกลางนะลองไปอ่านดูไอ้ตรงข้างๆไอ้นี่เริ่มนานละ
ไม่ผมเสียดายอะพี่ผมเสียดาย skin ไง
แสดงว่าไอ้ตอนนี้
กูบอกให้นะลุงรู้มึงเจอของจริงนะจบโลทั้งไข่เหม็นกับไข่หวานเลยนะ
ต้องมาช่วยเป็นแอดมินใน เซิร์ฟผมด้วยปะเนี่ย
กูบอกให้นะลุงรู้มึงเจอของจริงนะจบโลทั้งไข่เหม็นกับไข่หวานเลยนะ
มันต้องมาเป็นแอดมินด้วยนะไอ้ตอนเนี่ย
ใช่เหรอครับ ไม่รู้หรอก
เอาจริงนะ
ครับ
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวพิมพ์บอกไอ้เหี้ยเอ็กก่อนนั่นนึง
คือ ผมพูดตรงนี้เลย
Sound muted.
ผมอยากลองลองดูอีกสักครั้งครับแบบเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วก็ ข้างนอกข้างในสู่ข้างนอกเลยล่ะครับ
ก็คือจะเล่นไปสู่ข้างนอก
ใช่ครับแล้วจะพาไปทานข้าวลองลองคุยแบบมิตรไมตรีครับ แล้วก็ ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็เจอกันในเกมแต่ถ้าเข้ากันได้ก็ เขาค่อยๆออกนะยกมาเล่น roleplay เป็นผัวเมียกันอย่างเงี้ยครับได้ไหมครับ
เอาไว้พี่ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
จีบขายให้ติดก่อนแล้วกัน
ครับครับได้ครับเดี๋ยวผมมาทุกวัน ครับ เมื่อเมื่อกี้ให้ไปสองดอกแล้วใช่ไหมครับ เมื่อวานกับวันเนี้ย ถูกไหมครับ
จริงๆเอาดอกเดียวให้ไข่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวผม เก็บไว้ที่เดียวครับค่อยแบบไปถึงหน้างานแล้วก็เอาเอาหลายๆดอกคืนครับ
ต้องมาช่วยทำงานด้วยนะ โอเคไหม
ได้ครับได้ครับ เฮ้ย
ต้องมาช่วยเป็นแอดมินทำงานด้วยเอาเอาไหม
มึงหักได้กับเพื่อ เอ้ยเป็นแอดมินเขาไม่ให้มีแฟนไม่ใช่หรอ <laughs>
ก็ ก็ใช่แต่หมายถึงว่าห้ามมีในเมืองไง
ครับครับก็เป็นประชาชนไงครับ เดนเล่นกันเหมือนโลคนอื่นอะ แบบผัวเมียครับแฟนกันนะครับ
แต่พี่มาช่วยทำงานไม่ได้หรอ
โอ้โห กลัวได้ทำอย่างอื่นแทนงานนะเนี่ยครับ
มาช่วยเป็นแอดมินทำงานด้วยไง
ได้ครับได้ครับ น่ารักด้วยนะเขาคุยดีมากเลยนะ โอ้ติดว่าเป็นน้องพี่เอกนะ
น้องเอไม่ใช่
แล้วขขขออนุญาตจู่โจมเร็วเลยนะครับถามตรงๆเลยแล้วกันเนาะ <coughs> ฟังดีๆนะครับ <coughs> ข้างนอกมีแฟนยังครับ
มีแล้วเขามีแล้วตอด เขามีแล้ว
ยังครับ
จริงนะครับจริงนะครับ จริงนะครับ จริงนะครับเนี่ย
อันนี้พี่จริงจังไหม
สิบปีแล้วครับ
โอ้โหจริงครับเราอยากลองดูครับอยากลองดูครับ
ไอ้เหี้ยฮาจัด
อยากลองครับ
ไม่เกี่ยวดี กว่า
ผมจะได้เคลียร์ปัญหาตัวผมก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็แบบ
Channel switched. Sound resumed.
ไอ้เหี้ยหื่นกาม
ทำให้ตัวเองแบบ
เขามีกันจนจะแต่งงานกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย เขามีกันจนจะแต่งงานกันอยู่แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมุ่งลอยอยู่ไหว